อ่ะมาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Dot Arena นะครับ เป็นเกมมือถือที่นะอยู่ในไทยมานานแล้ว เปิดตัวมาเป็นปีแล้วนะครับ เพิ่งได้มีโอกาสได้เล่นนะครับ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมเล่นมาประมาณ 8 วัน <laughs> นี่เข้าวันที่ 8 แล้วนะครับ ติดมากนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นเกม mobile ที่ค่อนข้าง perfect เลยทีเดียว นี่เราจะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้มันมีอะไรบ้างเผื่อที่ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ บอกเลยว่าอยู่เซิร์ฟ 62 นะครับ แล้วก็เลเวลยังกลางๆอยู่นะ ยังไม่เข้าถึง end game content เท่าไหร่ พยายามจะไปอยู่ พยายามเก็บเลเวลเก็บของอัพตัวละครอยู่ เอาละไม่เป็นไรวันนี้ครับ มาดูดีกว่าว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้มาแนะนำว่าเกมนี้เป็นยังไงก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกม mobile ที่ผมคิดว่ามันโอเคมากเลย คือมันมีตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ คือมันมีระบบอะไรบางอย่างที่มันจะกระตุ้นให้คุณกลับมาเล่นอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ด้วยการ login ทุกวันเนี่ยเห็นไหม login มาแล้ว 8 วันติดต่อกันนะครับ ก็จะมีแน่นอนนะครับ มีของมาให้นะ มี VIP ด้วย เดี๋ยว VIP เราจะพูดกันว่าเป็นยังไงนะครับผมเกมนี้นะครับบอกเลยว่ามันก็คือการเอาฮีโร่ในเกม Dota มานะครับ แล้วก็มาเล่นในสนามประลองแต่ว่าเล่นกันเป็นอีกแบบหนึ่งทีนี้มีคนสงสัยก๊อป Dota แน่ๆนะครับ แต่ว่าเกมนี้เขาบอกว่าเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยนะครับตั้งแต่มีข่าวมาว่าวาวฟ้องนะครับ หรือว่า Blizzard ฟ้องลิขสิทธิ์เกมนี้ตอนนี้มันจบไปแล้วเหมือนกับว่าเขาเคลียร์แล้ว แล้วก็ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ในเอเชียเรียบร้อยแล้วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนั้นไม่ต้องสนใจครับ ตอนนี้เรามาดูดีกว่านะก็จะมีฮีโร่ให้เราเลือกค่อนข้างเยอะมาก และแต่ละตัวก็แต่ละสายนะครับ gameplay ปกตินะครับเวลาเราเล่นแคมเปญเนี่ยนะครับก็คือด่านหนึ่งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ดูว่าเอ้ยมีตัวอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกฮีโร่นะไปสู้ในด่านนั้นๆนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลเก็บของจุดประสงค์มันมีแค่นี้จริงๆนะครับแคมเปญนะครับเก็บเลเวลเก็บของพอของได้ก็เอาไปเล่น arena นะครับ ไปวัดคนอื่นนะตอนนี้ก็เลเวล 43 แล้วเลเวลเต็ม 90 นะครับเพิ่งมาถึงเกือบจะครึ่งเกมนะ มาลองดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจัดทีม
我会让你愉悦。
彪悍的人生
ดู หน่อยแล้วกัน
不需要解释。
นี่แล้วกัน นะไป
It's always easy when nature is on your side.
นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ ว่าเกมเป็นยังไง เนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีฮีโร่มานะครับของเราอยู่ฝั่งซ้ายมีศัตรูอยู่ฝั่งขวา แล้วก็ตีกันไปตีกันมาแค่นี้แต่ <laughs> มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณลองเล่นแล้วเนี่ย คือหยุดแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็สู้กันไปนะครับ แล้วก็แต่ละด่านก็จะมี 3 ฉากนะ แล้วก็จะมีบอสนะอยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ยังเล่นไม่เป็น คือคนที่ยังไม่เคยรู้จักนะ แต่ว่าคนที่รู้จักแล้วก็คงจะเซียนกันแล้ว อันนี้ผมคงต้องไปขอคำแนะนำมากกว่านะครับ ก็อันนี้คือโหมดธรรมดานะครับ อย่างที่ว่าการหาของนะครับฮีโร่ก็จะคุ้นๆเคยๆกันอยู่นะ ถ้าเกิดว่าใครเล่น Dota ก็น่าจะรู้ว่าตัวไหนทำอะไรได้นะครับ มีการเนี่ยพอ skill ถึงpower ถึงเราก็กดใช้ ulti นะครับ ไม่มีอะไรนี่ ulti คุ้นๆนะครับ นะก็พอจบก็ได้ของอะไรอย่างเงี้ยของที่ได้มาก็เอาไปแต่งตัวละครนะครับ ประมาณนี้นะครับอุ๊ย มีอีเวนต์โผล่มาไม่เป็นไรแต่เรายังไม่ไปดูตรงนั้นอันนี้คือโหมดธรรมดานะครับผมแล้วก็ฮีโร่ซึ่งตอนแรกมาเนี่ยคุณจะยังมีฮีโร่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเขาจะให้มา 2 3 4 ตัวแรกค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆหาฮีโร่มาเพิ่มเองโดยการเก็บ soul stone บ้างละนะครับเปิดกล่องอันนั้นนู่นนี่บ้างละนะครับมันเป็นเกม mobile ก็คือต้องมีเติมเงินบ้างอะไรเล็กน้อยนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีตัวที่ดีตัวที่ไม่ดีก็มีนะครับหรือแบบบางทีบางตัวเก่งต้นเกมไม่เก่งท้ายเกมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือโหมดธรรมดานะครับแล้วก็ โหมดอันนี้คือซื้อของเปิดไอเทมฟรีประจำวันเปิดก่อนเลยแล้วกันครับปุ๊บ ได้รองเท้ามา1อันนะครับอันนี้วันหนึ่งจะเปิดฟรีได้5ครั้งนะแต่ว่ามี delay 10 นาทีนะครับผม ระบบไหนก่อนดีนะครับก็ ฮีโร่นี้เปิดให้ดูเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทีนี้มาดูระบบอันนี้ดีกว่า arena ก็คือ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการจัด ranking ของทีมเราด้วยของ ID เราด้วยนะว่าเราอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ของเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับ 1,300 นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าก็จะมีให้เลือกข้างล่างอย่างเงี้ยนะครับว่าอยากสู้กับใครถ้าเกิดว่าเราชนะเขาเราก็จะได้ตำแหน่งของเขามาอย่างเช่นอันนี้เลเวล50ฮีโร่เขามีประมาณนี้ เราอาจจะสู้ได้ตัวนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันเขา 1,328 เรา 1,354 เราจัดทีมฮีโร่มาซึ่งการจัดทีมฮีโร่เนี่ยมันก็มีศิลปะอีกนะครับว่าต้องแท้งกี่ตัว support แล้วก็มีในส่วนของอะไรนะ DPS มี support มี control อุ้ยเยอะแยะมากมายมันมีศาสตร์และศิลป์ในการจัดทีมฮีโร่อยู่ซึ่ง พอลงไปศึกษาแล้วเนี่ยพบว่าลึกพอสมควรนะครับเกมนี้ ซึ่งมาเรามาลองกันเลยดีกว่าว่าเราจะชนะไหมซึ่งจริงๆเราสามารถ refresh ได้นะไออันนี้ดูมีภาษีกว่ามีหมีไม่เอาเลยอ่ะ เราน้องอายตีคนไทย สู้ได้ไหมวะ อ้าว สู้ได้ไหมเดี๋ยวอ้าวไม่รู้ว่าสู้ได้ไม่ได้ก็ลุยเลยดีกว่านะครับจัดทีมก่อนนะครับทีมของผมตอนนี้มีเท่านี้ ก็คือเป็นทีมเด็ดผมนั่นแหละนะจัดว่าเลยนะครับมีแท้ง1ตัวมี DPS Control 2ตัวนะครับแล้วก็มี Support ไม่มี Support สิ ก็เป็นจัดว่า DPS หนักอยู่นะครับแล้วก็ตัว เจ้าตัว Abyss เนี่ยตัวนี้นะครับก็สามารถแทงได้เหมือนกันพอเข้า Arena แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถ control อะไรได้เลยนะครับเขาจะปล่อยให้ AI สู้กันเองแล้วตอนนี้ผมเริ่มคิดหนักเพราะว่าแทงของผมจะตายแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยสวนกลับไปอย่างนี้นะครับก็จะมีจังหวะในการใช้ skill ซึ่งสามารถขัดได้ อะไรบ้างนะครับก็เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวซึ่งมันศิลปะมันเยอะมากเนี่ยถ้าเกิดว่า แท้งของเขาใช้ skill ใส่นะครับและเรียบร้อยไปแล้ว Abyss ผม1ตัวนะครับแต่แลกกับการที่แท้งผมไม่ตายก็ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะครับมาแล้วนี่ตัว ulti control slow เกมแล้วก็เนี่ยคือมันมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วนี่ท่าคุ้นๆนะครับปุ๊บ ulti ลงกันนัวเลยทีเดียวอย่างอ้าวแข็งแบบนี้ว่ายังไงครับเนี่ย พอได้อยู่นะพอไหวอยู่เกมนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแทงกันไปแทงกันมาจิ้มมันลูกนะจิ้มไปจิ้ม จิ้มอีกนั่นแหละนะครับโอเคเดี๋ยวดูเชิงแล้วไม่ได้อธิบายเลยมัวแต่ลุ้น โอเคชนะนะครับ ก็อันนี้คือ arena คือจริงๆแล้วผมคิดว่าจุดประสงค์ของเกมส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือการมาเล่น arena นี่แหละ เนี่ยพอเราได้ปุ๊บเราก็ไต่ rank ใช่ไหมพอเราไต่ rank เพิ่มปุ๊บโอ้โหเนี่ยก็ได้มีเงินรางวัลอะไรเพิ่มขึ้นมามี diamond นะครับซึ่งก็เป็นสกุลเงินในเกมซึ่งแบบ diamond นี่ก็จะมีแจกประจำวันบ้างเติมเงินเข้าไปได้บ้างนะครับแน่นอนมันเป็นเกม mobile นะครับซึ่งเติมเงินก็นะ พอสมควรนะครับ arena นี่เล่นได้ประมาณ วันละเล่นได้วันละ5รอบแล้วก็ แต่ละรอบต้องห่างกัน10นาทีมี cooldown อะไรก็ว่ากันไปนะครับ หลายอย่างนะครับ item เข้ามาก็มีแบบตีบ่งตีบวกไปหา item มาใส่ตัวละครเนี่ยอย่าง ตัวละครผมมี item อย่างนี้มีอัปเกรด item ด้วยนะก็จะดูค่าพลังนะครับแล้วก็ฮีโร่จะมีดาวคือยิ่งดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับจะ up level ดาวได้ยังไงก็คือต้องไปทำในส่วนของหา soul stone มาอัปเกรดนะครับซึ่งมันก็ต้องใช้เงินใช้อะไร ก็เป็นเกม mobile ปกติที่เราจะต้องเล่นบ่อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาตังเอาอะไรมาอัปเกรด ในส่วนของตัวของเรานะครับและที่บอกไปแล้วเมื่อกี้โหมด arena ใช่ไหมทีนี้ โหมดที่ผมชอบมากเลยเนี่ยคือไอ้ลาวาภูเขาไฟอะไรเนี่ยนะครับจริงๆเกมนี้มีภาษาไทยนะแต่ว่าผมจะใช้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่า มันคุ้นเคยมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับไม่ค่อยชินกับฟอนต์ไทยอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าตัวเกมเลือกภาษาไทยได้ค่อนข้างง่ายมากนะ อ่ะอันนี้คือถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเรียกอะไรว่าภูเขาไฟลาวาหรือสักอย่างเนี่ยนะฮะเรา reset แล้วก็ โหมดนี้นะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดหาของว่างั้นเถอะแจกตังค์ง่ายๆเลยนะครับก็คือ ฮีโร่ของเรา จะมีอยู่ใช้ได้ถ้าเกิดเกินเลเวล20เนี่ยสามารถเอามาใช้ได้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าตายหมดถึงจะจบเกมนะครับเราค่อยๆฝ่าด่านไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าฮีโร่เราตายหมดก็คือจบของวันนั้นนะครับทีนี้มาดูกันนี่เขาเลเวล31เราเลเวล43นะครับเราเปิด
彪悍的人生
ด้วยตัวหลักของเราก่อน
我会让你愉悦。
不需要解释。
เกมไม่เอานะครับมันมีศิลปะอยู่มันมีศิลปะในการจัดทีมอยู่นะครับ
It's always easy when nature is on your side.
ซึ่งผมเล่นโหมด Nightmare คือจำเป็นต้องมีพวก Energy อะไร พอสมควรเลยทีเดียวนะแต่ว่าเลเวลขนาดนี้
Feel the wrath of
อ่ะ
Do you like my hair today?
จัดไป นะครับซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเราสามารถ control ได้จังหวะในการใช้ ulti อะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็มีศิลปะอีกสมมุติว่าตัวนี้ใช้ skill อยู่ใช่ป่ะแล้วเราต้องมา เราสามารถที่จะขัด skill เขาได้คือแบบว่าตีให้มึนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างเงี้ยเมื่อกี้นะเห็นไหมจะผ่าปุ๊บเราตีหน้าแหกก่อนปุ๊บนั่นเรียบร้อยนะ skill ไม่ออกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็มีเซียนอยู่เหมือนกันนะครับไปแอบอ่านกระทู้คนไทยเล่นกันจนแบบเปื่อยแล้วอะนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดูดีเหมือนกันนะครับนี่พอผ่านด่านหนึ่งใช่ปะก็ มาเปิดเกาะนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วไอโหมดเนี้ยคือมันปลดล็อกตอนเลเวล20มั้งซึ่งมันเป็นโหมดที่หาเงินหาของได้เร็วมากชอบมากนะครับแต่วันหนึ่งเล่นได้แค่รอบเดียวนะครับ แล้วก็มีโหมดอื่นอีกเยอะแยะนะครับคือเนี่ยมีโหมดโดโจ้ซึ่งมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับโหมดซ้อมแบบว่าอย่างเช่นโหมดนี้ก็คือให้ใช้เฉพาะฮีโร่ผู้หญิงนะแต่ว่าไอเทมที่ได้เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยจะมีเงื่อนไขอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเล่นนะครับแต่ละโหมดก็จะมีการใช้ energy โอเคบางโหมดจะไม่ใช้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้นะครับ energy ก็คือเนี่ยไอ้รูปอาหารข้างบนเนี่ย ซึ่งต้องรอ6นาทีมันถึงจะเพิ่มมา1นั้นวันหนึ่งคุณเล่นได้ไม่กี่ครั้งนะครับ ถ้าไม่เติมเงิน <laughs> ก็คือ เล่นมันก็มีวิธีเพิ่ม energy อยู่หลายอย่างมากนะไม่รู้ว่า daily มาให้กดเพิ่มได้อย่าง ไม่มีนี่เก็บรางวัลก่อนนะครับก็จะมี quest นะ quest ประจำวันอะไรก็ว่าไป คือมันทุกๆ6นาทีนะครับถึงจะได้ energy มา1แล้ว การที่เราเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยจะใช้6หรือ12ซึ่งก็นานพอสมควรดังนั้นวันหนึ่งเล่นได้ไม่กี่รอบนะครับก็ถือว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเล่นจริงจังหน่อยอาจจะมาเล่นตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นนะครับแล้วก็ก่อนนอนอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มีการจัดอันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นปกติอยู่แล้วนะพวกคือจัดอันดับ arena นะครับอย่างเงี้ยอันดับหนึ่งเขา เลเวล73อะไรก็ว่าไปนะครับของผมอยู่อันดับ 1,200 เนี่ยเพราะเพิ่งเริ่มเล่นแต่เซิร์ฟนี้ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับแต่ว่าก็เต็มแล้วนะครับ มันมีโหมดหลายอย่างมากทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีวิดีโอออกมานะครับเพราะว่าค่อนข้างหลงไหลเลยทีเดียวกับเกมนี้ มีหลายโหมดมากยังพูดไม่หมดนะครับแล้วผมก็เพิ่งถึงกลางเกมนะครับยังปลดล็อกไม่หมดเลยด้วยซ้ำไปอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่เราจะมาพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ arena ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นศิลปะมากคือมันมีฮีโร่หลายตัวที่ สามารถที่จะ สมมุติเราจัดทีมแท้งหรือเราจัดทีมนักเวทอะไรเงี้ยมันมีหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาผสมรวมกันได้หลายแบบมากนะครับซึ่งแต่ละแบบมันก็จะมีแพ้ทางชนะทางกันไปซึ่งแน่นอนว่า ก็สนุกอ่ะคือหาทางแก้กันวุ่นอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเห็นเขามีอะไรนะมีหมีไหนล่ะ อันนี้ไหนล่ะหมีคือหมีเนี่ยมันจะถึกมากในตอนนี้ซึ่งผมเจาะไม่เข้าผมก็จะพยายามไม่สู้คือทีมนี้สู้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าถ้าเจอทีมที่แบบมีตัวแท้งหน้าหนาๆสัก3ตัวทีมผมก็จะสู้ไม่ได้ อะไรแบบนี้ซึ่งฮีโร่เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับมันมีเยอะมากเลยทีเดียว skill แต่ละ skill นะครับ หนักหนาสาหัสพอสมควรเดี๋ยวละ จะมี live stream เกมนี้ด้วยนะครับทุกวันเสาร์เดี๋ยวจะพยายามออกมาแล้วก็มาลองอะไรใหม่ๆนะครับตรงนี้พอดีว่าผมได้ support จากทาง FunPlus ด้วยนะครับก็คือจะมีอะไรบางอย่างแบบมีฮีโร่บางตัวให้ที่ผมทดลองใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าเฮ้ยมันได้ผลหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ ที่เล่นเกมอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เล่นนะครับ ก็ลองเริ่มเล่นดูก็ได้เดี๋ยวลองไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างจัดว่าค่อนข้างติดเลยทีเดียวนะครับ คือไม่รู้อ่ะบางคนอาจจะไม่ติดแต่ผมนี่คือตอนแรกก็ลองเล่นเฉยๆนะครับ แต่เล่นไปเนี่ยยาวทุกวันเลยนะครับ คือมันมีระบบหลายๆอย่างที่ทำให้เรา สามารถที่จะกลับมาตรงนี้ได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ มัวแต่พูดนะเนี่ยเกมไม่ได้เล่นให้ดูเลย โอเคไม่เป็นไรวันนี้มาแนะนำกันเฉยๆว่า Dot Arena เป็นยังไงนะครับ โหลดได้ Android iOS นะครับ แล้วก็ลองมาเล่นด้วยกันนะครับ มาลองดูว่าเอ้ยแบบไหนนะครับ ก็คงจะมีguideline ออกมา พอสมควรนะครับ พอสมควรเลยนะครับ ในช่วงเดือนหรือ 2 เดือนที่ต่อมานี้ก็จะมี Dot Arena Content ออกมา ให้ติดตามกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ เอาละวันนี้มาแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาเจาะลึกกันนะครับใน live stream นะครับ ซึ่งก็จะ ไปขึ้นที่channel หลักก็คือ channel นี้แหละนะครับ ของผมด้วยนะ อ่ะโอเค วันนี้เดี๋ยวไปขอทำ quest ทำอะไรก่อนนะครับ กว่าจะ live stream คงจะเลเวลประมาณวันนี้วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาจจะเลเวลประมาณ 40 ปลายๆแล้วล่ะนะครับ ตอนนั้นก็ อาจจะได้เห็นคอนเทนต์อะไรมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นไปพร้อมกันวันนี้ไปก่อนครับ <laughs> สวัสดีครับ